พี่น้อง มื้อนี้ก็พบกันซ้ำเช้าเนาะพี่น้อง พามาเบิ่งปลาพี่น้องที่ผมปล่อยไว้นะ ประสบความสำเร็จแล้วพี่น้องนะ มีตายพี่น้อง ซื้อตัวใหญ่มาปล่อยเลยพี่น้อง ถ้าไปปล่อยตัวน้อยนะ ขึ้น โอ้ สุดยอดพี่น้อง ในการ บรรยากาศพี่น้อง ยามเช้า ยังคู่โตพี่น้องปลา